สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวนะทุกคน รีวิวเกาะใหม่นะทุกคน เอ้ยไม่ใช่เกาะใหม่ รีวิวเกาะเก่าที่เขาอัปเดตใหม่นะทุกคน เกาะแรกชื่อว่าเกาะพอร์ตทาวน์นะทุกคน มาดูกันเลยดีกว่าทุกคน เกาะพอร์ตทาวน์ก็จะมีเป็น อันนี้เรียกว่าอะไรนะทุกคน เกวียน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 กวนอะไรนะ เกวียนเกวียนทุกคนมันคือเกวียนนะ แต่ว่าทำไมเกวียนมันพังอ่ะ โอเคทุกคนมีเกวียนมีต้นไม้ที่ปรับเปลี่ยนแล้วก็มีดอกไม้ ดอกกุหลาบ ดอกป๊อป เอ้ยไม่ใช่ดอกกุหลาบ ดอกป๊อปปี้ ดอก ไม้เหลือง โอ้ยโอ้โห มีท่อนะทุกคนมีเป็นฟันเฟือง อย่างนี้เลย แล้วก็เป็นเหล็กเป็นอะไรอย่างนี้นะทุกคน เป็นตะเกียง ประมาณนี้นะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลย อันนี้เป็นมอนนะมอนก็เหมือนเดิมนะทุกคนไม่มีอะไรบ้าง อันนี้เป็นบ้านนะทุกคนเป็นบ้าน แล้วก็ บ้านตรงนี้เป็นทางเดินเข้าไป แป๊บนึงนะทุกคนพี่เดินสำรวจแป๊บนี่ทุกคนดูกล่องสิคะทุกคนกล่องมันปรับเปลี่ยนใหม่นะทุกคน นี่มันมีแอนิเมชัน มีเป็นบ้านนะทุกคน ประมาณนี้เลย เดี๋ยวพาสำรวจดีกว่า เก็บกล่อง โอเคทุกคนตรงนี้เป็นทางรับ quest นะทุกคนก็จะมี quest 1 quest 2 quest 3นะทุกคน โอเคทุกคนเกาะแรกได้รีวิวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะทุกเอ้ยเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปรีวิว เดี๋ยวเกาะต่อไปที่พี่จะพาไปดูก็คือ เกาะ ที่มีชื่อ โอ้โห มัน bug เกาะนี้มีเกาะที่พี่จะพาไปดูมีชื่อว่า เกาะไฮด้านั่นเองนะทุกคน อุ้ยโอ้โหแหลกมาก เอาวะผิด นี่ทุกคนนี่ก็คือเกาะที่มีชื่อว่าเกาะไฮด้าทุกคนเปลี่ยนใหม่ โอเคนะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่นะทุกคน เป็นปราสาทของเจ้าหญิง เฮ้อ ใช่หรือเปล่า มีหนังสือมีอะไรวางไว้อย่างนี้นะทุกคนอะ หลักๆเลยก็คือ มีอะไรมาเพิ่มมาใหม่ๆ นี่หูทำเหมือนมากเลยทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นจุดรับ quest นะ อันนี้ต้นซากุระนะทุกคน พาข้ามสะพาน เป็นน้ำพุน้ำตกอย่างนี้ ตรงนี้เป็นทางไปฟาร์มเวลนะทุกคน เดี๋ยวพี่จะพาไปตรงนี้ ตรงนี้มันมาใหม่นะทุกคน ปกติหมัดมังกรมันจะอยู่เกาะทรงผีใช่ไหมทุกคน แต่ตอนนี้หมัดมังกรมันอยู่ที่เกาะไฮด้านะทุกคน เดี๋ยวพี่จะพาขึ้นไปข้างบนนะปึ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำแต่ว่า น้ำยังไงเนี่ย แล้วก็ <laughs> ฝักอะไร ดอกบัวนะทุกคน นี่ไงทุกคน นี่คือที่เรียนหมัดมังกรนะทุกคน หมัดมังกร นี่เรียนไปเลย ทุกคนหมัดมังกรมันเปลี่ยนใหม่นะทุกคน เดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดู นี่ทุกคน การต่อยนะทุกคน 1 2 3 4 การต่อยเหมือนมันมีเล็บออกมา นี่เป็นอย่างเงี้ยทุกคน ปึ๊บปึ๊บปะปึ๊บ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 ปะปึ๊บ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 ปะ โอเคทุกคน skill ของมันก็คือ skill Z โอเคทุกคน skill X วิหน้าจอแดงแล้วทุกคนหน้าจอแดง ปึ๊บโอ้โหเป็นไฟนะทุกคน skill C เป็นการกระโดดอย่างนี้เลยนะทุกคน โอ้อลังการมากแล้วก็ตูม โอ้โหทุกคน อย่างเท่เลย ตรงนี้เป็นห้องอะไรไม่รู้นะทุกคนมันมาใหม่ แล้วข้างในก็ มีอะไรบ้างไม่รู้นะทุกคน นี่ มีเป็นบ้านนะทุกคน อันนี้คือตัวเรียนอะไรไม่รู้นะทุกคน เรียนอะไรไม่รู้มันมังกรหรอ น่าจะเกี่ยวกับ dragon ไทเลนนะทุกคน ตรงนี้ Dragon Hunter อันนี้คือ อะไรเนี่ย หรือว่ามันต้องเอาดาบมาทุกคน ไม่ใช่ โอเคทุกคน อุ๊ยอีกห้องหนึ่ง dragon Wizard อุ้ยมันมีอะไรเพียบเลยทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาไปดูเกาะที่มีชื่อว่าเกาะเกรนทีทุกคนเฮ้ยทุกคนบนต้นไม้มีกล่องด้วย นี่ทุกคน นี่ ต้นไม้ต้นที่มันเป็นแบบ สีแดงๆอ่ะมันมีกล่องด้วยทุกคน เก็บไปเลยโหได้10,000เลยอ่ะทุกคน อย่างเยอะแล้วมันก็จะหายเลย หายไปเป็นผงทุกคน เดี๋ยวนะทุกคนยังรีวิวไม่จบอ่ะ รีบไปเกาะใหม่ละทุกคน ตรงนี้คืออะไรอ่ะทุกคน นี่มีเป็นบ้านนะทุกคน เป็นบ้านเป็นอย่างนี้เลยทุกคน จุดรับ quest นะทุกคน แล้วก็ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่ามัน มีอะไรบ้างเอ่ย ปึ๊บขึ้นไปข้างบน มีเป็นอย่างนี้เลยนะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นทางที่น้ำพุมันตกนะทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว โอเคทุกคน อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้เป็นจุด เกาะ เอาทุกคนอยู่ๆก็ฟูมูลนะ แต่ว่าพี่ก็ขอรีวิวก่อนละกันนะ ยังไม่ได้สน อะไรมากนะทุกคน นี่ทุกคนนี่ตรงที่ตีไอ้ตัวนั้นนะทุกคน เดี๋ยวนี่ตรงนี้คือที่ ตีไอ้ตัวนั้นนะทุกคน จัดการมันเลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห ป้า นี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อย พี่รู้สึกว่า damage มันแรงขึ้น อย่าบอกนะว่าเวลมันจะเพิ่มขึ้นมาเป็นหลายๆเท่า โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาไปดูจุด PVP นะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นอะไรอีกนี่ทุกคนเกาะต้นไม้ นี่ทุกคนนี่คือสถานที่ประลองกันนะทุกคน นี่ก็เขียนไว้อยู่ว่า PVP เดี๋ยวพี่จะพาขึ้นไปดูข้างบนนะ อันนี้ก็เป็นทางนะทุกคน ทางนี้มาจากตรงไหนเนี่ยทุกคนเดี๋ยวพี่เดินไปดูแป๊บ มันเป็นทางอะทุกคน อ๋อ เป็นทางจากบ้านนี่นะ นี่เป็นอย่างนี้เลย แล้วก็มายืนดูเขา PVP อย่างนี้ได้นะคะทุกคน ก็จะมีแบบนี้เลยนะ มีกล่องเล็กๆน้อยๆนะทุกคน นี่ โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาไปดูเกาะที่มีชื่อว่าเกาะกรีน เกาะต้นไม้กรีดทีนะทุกคนเกาะที่มีชื่อว่ากรีดที ถ้าพี่อ่านผิดก็ขออภัยนะทุกคน นี่เกาะต้นไม้ เกาะต้นไม้มีประมาณนี้เลยทุกคน เกาะต้นไม้ โอเคทุกคนตรงนี้ก็เป็นจุดรับ quest นะ แล้วตรงนี้ก็จะมีเป็นเสานะทุกคนเล็กๆน้อยๆเสามีประมาณนี้แหละทุกคนเป็นอิฐอย่างเงี้ย แล้วก็มอนนะทุกคนเฮ้ยมอนมันเปลี่ยนใหม่ โหทุกคน โอ้โห โอเคทุกคน ตรงนี้ก็ มันก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนเพราะว่ามันก็บอกไปอยู่แล้วว่ามันคือเกาะ กรีนเกรดทีนะทุกคนเพราะก็พออยู่ว่ามันคือเกาะเกรดที โอเคทุกคนมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะทุกคน พี่ว่าเวลายังเหลือเฟือเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่จะมา ดูว่า มันเปลี่ยน โอเคทุกคนมันเปลี่ยนรูปภาพใหม่นะ ให้มันสวยให้มันมีมิติ โอเค มาทุกคนมาดู skill ปืนพิษกันทุกคน ปืนพิษนี้ โอ้โหอย่างเท่อะทุกคน นี่ ปึ๊บ นี่ โอ้ยิงไกลมากทุกคน skill Z ปึ๊บปัง skill X โอ้โห เดี๋ยวให้ดูใหม่นะทุกคนเดี๋ยวให้ดูใหม่ skill Z ปึ๊บนี่ เดี๋ยวรอ cooldown แป๊บทุกคน skill X ปรูดพลังกลิ่นตดนั่นเองเฮ้ยอะไรเนี่ย โอเคทุกคนปืนกีตาร์บุ๊กนะทุกคน กีตาร์บุ๊กก็คือ ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนมันก็แค่เปลี่ยนรูปร่างหน้าตาเฉยๆทุกคนแล้ว ก็ อันนี้นะทุกคน นี่ โอเคทุกคน skill มันก็เหมือนเดิมนะทุกคนอย่างนี้เลย โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่จะดูให้ดูดาบคัมบูชานะทุกคน เอ้ยปืน คัมบูชา นี่ หนังสติ๊กทุกคนหนังสติ๊ก เป็นอย่างนี้เลยนะทุกคน skill แรก skill Z นี่ skill X นะทุกคน ปึ๊บโอ้โห เดี๋ยวดูใหม่ทุกคน skill Z ป้าง skill X ปึ๊บนี่ ทุกคนเดี๋ยวพี่ดู ปึ๊บนี่คือการยิงของมันนะทุกคน มันเหมือนมีสี rainbow ออกมาจาก คัมบูชาทุกคน โอเคทุกคน ปืนต่อไปมีชื่อว่าเวนอมโบ ก็คือปืนพิษนั่นแหละทุกคน นี่ skill Z ปั้ง skill X นี่แน่ เดี๋ยวดูมานะคะทุกคน skill Z ปึ๊บ skill X นะทุกคน นี่ skill X ปึ๊บ โอเคทุกคน ปืนต่อไปที่จะให้ดูก็คือปืนนี้นะทุกคน ชื่ออะไรไม่รู้แต่ว่ามันเป็นหนังสติ๊กนะทุกคน นี้ ปึ๊บ วิเป็นถังสีทุกคน พี่จะจุดระเบิดใส่คนนี้นะ ปึ๊บ ระเบิดระเบิดระเบิดระวังเพื่อนระวัง ระวังระวังระเบิด เอ้ย โอเคทุกคน ปืนมันก็มีประมาณนี้แหละทุกคน พี่จะให้ดู skill นะ ปึ๊บ อุ๊ย skill นี้เท่ มันก็จะมีแค่ skill อุ๊ยทุกคนดูปืนนี้ คือสีฟ้าทุกคน หนูทดลอง ปืนอันนี้ก็ โห ดูอย่างเท่อะทุกคน ปึ๊บ โอ้โห ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะว่ามันมีผลอะไรเข้ามาบ้าง เดินไปดูเลย เดินไปดูเลย นี่ทุกคนตรงนี้จะมีเป็น อันนี้จะเป็นห้องเปลี่ยนสีฮาคินะทุกคน นี่ออร่า ที่เปลี่ยนสีฮาคิ โอเคทุกคน เฮ้ย พี่ยังไม่กลัวอะไรอ่ะ ย่อยมังกรละ มีผลถาวรแลกงับ อะไรอ่ะพี่ พี่มีอะไรอ่ะ อะไรอ่ะพี่ ขอนั่งด้วยหน่อย พี่หนูขอนั่งด้วย เฮ้ย จริงไหมจริงเนี่ย ดีค่ะน้องข้าวปั้น พี่มีมังกรเหรอ พี่ขอดูมังกรหน่อยพี่ ย่อยแล้วอ่ะ ขอดูก็ได้ ขอดู ขอดู เอาย่อยทิ้งไปแล้ว อุ้ยมีคนใช้ผลมังกรอยู่ด้วยทุกคน ใครอ่ะ อุ้ย MKO ใช้มังกร โอเคทุกคน เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะว่ามีผลอะไรมาใหม่บ้าง นี่ผลที่มาใหม่ก็คือ ผลมังกรนะทุกคน ผลมังกรมาใหม่ เอ้ย ผลมังกรตอน rework นะทุกคน แล้วก็ผลแก๊สนะทุกคน ผลแก๊ส สุ่มผลยังไม่ได้ทุกคนอีก59นาที มีประมาณนี้แหละทุกคน โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย